เมื่อวันศุกร์ที่ 22 กันยายน 2566 การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง โอลิมปิก 2024 รอบคัดเลือกกลุ่ม C นัดที่ 5 ทีมชาติไทย อันดับ 13 ของโลก ลงสนามพบกับทีมชาติสโลวีเนียอันดับ 28 ของโลกที่แอตลาส อารีนาเมืองลอด ประเทศโปแลนด์ เกมนี้ โค้ชด่วน ดนัยศิวัชรเมธากุล ส่งผู้เล่น 6 คนแรก ประกอบไปด้วยพรพรรณเกิดปราด อัชราพรคงยศ ทัดดาวนึกแจ้ง หัตถยาบำรุงสุข วิภาวีสีทอง และพิมพิชยา ก๊กรัมย์ ผลการแข่งขันปรากฏว่าทัพลูกยางสาวไทยระเบิดฟอร์มเก่ง ก่อนเอาชนะไปได้ 3-0 เซต ด้วยคะแนน 25-21 25 23 และ 25-18 เก็บชัยชนะนัดที่ 2 ติดต่อกันได้สำเร็จ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของทีมวอลเลย์บอลหญิงไทย จะลงสนามพบกับทีมชาติเกาหลีใต้อันดับ 35 ของโลกในวันเสาร์ที่ 23 กันยายน 2566 เวลา 19:30 น.แฟนๆ สามารถรับชม และเชียร์ได้ผ่านการถ่ายทอดสดทางช่อง Workpoint 23